ที่ยวกาญจนบุรีกันค่ะทุกคน ซึ่งทริปนี้นะคะ บอกเลยว่าเราเลือกพักโรงแรม camping feel camping นอนในโดมสวยๆ ซึ่งมองมาเราก็จะเห็นบ้านโดมของเรา ก็ถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็ทำ bubble bath ตรงนี้ได้นะคะ พาทุกคนไปกินเกี่ยวกับพวกอาหารป่าใช่ไหมคุณโอ๊ค
ใช่ครับแล้วก็
อาหารป่า
ปลาคังดีมาก
ล่องแพแบบใหม่แบบสับมีร่มส่วนตัว <laughs> ลงไปด้วยนะจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ เรากำลังไปเที่ยวกาญจนบุรีกันค่ะทุกคน ซึ่งทริปนี้นะคะ บอกเลยว่าเราเลือกพักโรงแรม camping feel camping นอนในโดมสวยๆ แล้วก็เป็น feel ถ่ายรูปนะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนไปอยู่พูลวิลล่ากันนะคะ อาจจะพาเที่ยวในตัวเมืองอีกนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ บอกเลยว่าคลิปนี้ต้องดูนะคะ เป็นคลิปวันเกิดคุณโอ๊คนะคะ เดือนนี้ถามว่าวันเกิดเยอะไหมเยอะมาก วันเกิดแม่วันที่ 21 นะคะ วันเกิดน้องป่านวันที่เท่าไหร่นะ
20
20 วันเกิดโอ๊ควันที่ 31 มีนานะคะ
แล้ววันเกิดคนรักของช่องนี้พี่จิววันที่3
วันเกิดเพื่อนวันที่ 30 ซึ่งเดือนนี้ก็คือวันเกิดเยอะมาก เพราะฉะนั้นจะมีคลิปวันเกิดเยอะมากจ้ะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปโรงแรมกันเลยจ้า ถึงแล้วจ้า ที่นี่นะคะ Fairest Dome Stay นะคะ คุณโอ๊คเป็นคนจอง เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์ว่าเป็นยังไง อันนี้จะเป็นการนอนแบบนี้ครั้งแรกนะคะ
ผมก็ไม่เคยไม่ต้องกลัว
ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะมีอันนี้ขายเป็น bubble bath ทุกคน200 บาทเอง นี่เพราะว่ามีจากุซซี่ข้างหน้านะจ๊ะ
เราได้สั่งมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
โอเค
เรียบร้อยแล้ว แถบถ่ายรูปก็คือจึ้งตลอด ที่นี่นะคะเขาจะมี Rainforest Cafe นะคะกับ Rainforest Rooftop นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะแต่เข้าห้องก่อน ซึ่งตรงนี้คือแบบร่มรื่นมากทุกคนสวนแบบน่ารักอะทุกคนตรงทางเดินก็คือมีปลาคาร์ฟด้วยน่ารักมากร่มรื่นมากนะคะ มีน้ำตกตรงนี้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นห้องของเราค่ะ คุณโอ๊คพานำห้องหน่อยค่ะ
โอเคครับผมห้องจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีแค่นี้ครับ
ห้องเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเตียงเลยทุกคนนี่ แต่ prop ถ่ายรูปเขาแน่นอยู่นะคุณโอ๊คเห็นปะ
อ่าฮะ
ตรงนู้นก็คือจะมีเป็นแบบมีเครื่องทำกาแฟมีกาน้ำร้อนนะคะแล้วก็มีแก้วแล้วก็มี prop ถ่ายรูปให้ตรงนี้มีตู้เย็นด้วย
กลิ่นก็จะ
กลิ่นหอมนะอโรมามาก
อโรมา Tabbii ชอบ
เราชอบกลิ่นแบบนี้
เนี่ยนะ
เดี๋ยวมาดูห้องน้ำนะคะ คุณโอ๊คเดินพาเข้าห้องน้ำหน่อยเร็ว
ไม่ได้ห้องน้ำเข้าด้วยคนเดียว
ไม่คุณโอ๊คอะเดินอะหัวไม่ติดแต่แทบแบบหัวติด <laughs> แทบสูงกว่าคุณโอ๊ค2 เซนนะไป
อันนี้ก็จะเป็นตัวกันร้อนของเขานะ
ใช่ใช่เป็นไงคุณโอ๊คเดินเข้าได้ปะได้แล้วเดี๋ยวดูแท็บนะทุกคน
โอเคโถส้วมจะเป็นโถส้วมญี่ปุ่นนะครับผมตัว แม่ง
นี่นะคะห้องน้ำก็จะเป็นน่ารักน่ารักแบบนี้เลยทุกคนตู้อาบน้ำแล้วก็ shower นะคะ ด้านนอกทุกคนเราจะมีอ่างนะคะ ข้างบนเป็นไฟโรแมนติกมาก สมมติมากับแฟนใช่ไหมไม่ต้องสมมติอะก็มากับแฟนแหละ ก็ถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็ทำ bubble bath ตรงนี้ได้นะคะ ปังมาก แล้วก็เดินต่อไปนะคะ จะเป็นระเบียงนะคะ ตรงนี้นั่งได้2คนนะคะ เห็นวิวก็คือป่าไม้ ซึ่งมองมาเราก็จะเห็นบ้านโดมของเรา น่ารักไหมน่ารักมาก เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะไปคาเฟ่อีกฝั่งหนึ่งนะคะไปเลยคุณโอ๊คนำทางเลยค่ะ แกงลวงเหรอ
ล่วงจริงจ้ะ
โอ้ป่าจริงอะ เดินก็ต้องระวังนิดหน่อย ทุกคนเก้าอี้น่ารักมาก น่าจะมาจากเฟอร์ไน ร้านน่ารักมาก เค้กก็คือน่ากินมาก ร้านน่ารักมาก แต่ว่าต้องรีบไปหาที่ถ่ายรูปแล้วก่อนที่มันจะหมดมันอร่อย มุมนี้คือน่ารักมากนะทุกคน แล้วก็แบบลมเย็นสบาย ตรงนี้ไม่ค่อยร้อนเนาะ เพราะว่า
ก็ 5 โมงแล้ว
ซึ่งร้านนี้นะคะ ชื่อ Rainforest นะคะ ดูเขาก็จำลองน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าบอกเลยว่าใครที่ชอบแบบสายคาเฟ่อะมาที่นี่ได้เลย ถ่ายรูปปังมาก มีคนแอบอยู่ตรงนู้น เรียกร้องความสนใจหนึ่ง ไปไปไปกลับไปถ่ายรูปจากุซี่ดีกว่าปะ
ครับผม
ทางเดินกลับตอนนี้เขากำลังรดน้ำต้นไม้นะคะเป็นละอองน้ำเดี๋ยวเราบุกฝ่าไปไป
สบาย
ก็คือยืนนานๆเปียกแน่นะปลาเยอะมากเลยเนาะเธอ น่ารักดีเนาะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ นี่นั่งดูช่องนี้ชอบดูมากแบกเป้เกอร์นะคะ พาเที่ยวสนุกนะ เดี๋ยวจะไปตามรอยนางนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะออกไปทำการถ่ายรูปกับจากุซี่กันค่ะมา ทำไมมีน้ำแค่นี้คุณโอ๊ค
ดูความแรงของน้ำมันด้วย
โอ้แต่ตอนนี้บรรยากาศดีเวอร์ ทุกคน สบายมากแต่ว่าน้ำคือช้ามากแล้วก็จากุซซี่คือเบามากถ้าจากุซซี่แรงอะฟองมันจะเยอะใช่ปะแต่นี่คือฟองได้แค่นี้ใช้1ขวดก็คือ200 บาทนะคะ ได้แค่นี้จริงๆเดี๋ยวเราแช่น้ำก่อนนะคะเดี๋ยวคุณโอ๊คจะมีไปดูบอลตอนประมาณ 6:45 ต้องรีบแช่น้ำก่อนดูโรแมนติกมากนะคะใครมากับแฟนข้างบนมีไฟนะจ๊ะ
ครับผมแต่อาจจะดับไปหลายหลอดนะ
อาจจะดับไปนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ยังโรแมนติกอยู่นะจ๊ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่กันแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ วิวตอนกลางคืนคือดีมากนะคะทุกคนนี่เย็นแล้วประมาณ6 โมงกว่าก็คือแบบอากาศเย็นขึ้นมาทันทีเลยอะกลางวันก็คือร้อนมาก40
ร้อน
กว่า
กรุงเทพซ้อมตกนรกที่เนี่ยตกนรกอ่ะ
จะไป sport bar ใช่ปะ
ใช่ผมต้องดูบอลครับวันนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าคู่อะไรก็เป็นแมนซีกับลิเวอร์พูลโอเค
ไป ทุกคนตอนนี้คือออกมาเดินเล่นนะคะอยู่ที่ถนนแม่น้ำแควนะซึ่งแถวนี้จะมีบาร์เล็กๆเต็มไปหมดเลยรอบนี้ก็คือมีเป็นบาร์แบบทั้งบาร์ฝรั่งนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยสไตล์ไทยก็มีคุณโอ๊คคืออยากจะมาดูบอลใช่ไหมเราก็เลยพานางมาดูจ้าเดี๋ยว ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะก็จะมีแบบร้านเหล้า มีบาร์เยอะมากนะคะแม้เขาก็จะมีร้านเหล้าเล็กๆนะคะไปจนถึงข้างหน้า
โรงแรมนี้เราเคยมากันแล้ว
ใช่โรงแรมนี้เคยมาแล้วแล้วก็ถ่ายคลิปนิดหน่อย นี่บาร์ฝรั่งเยอะมากเลยนะคะแถวนี้ Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้ตื่นแล้วนะคะเดี๋ยวเราอ่ะจะไปกินข้าวกันก่อนซึ่งบอกเลยว่าเราจะไปกินร้านส้มตำที่แซ่บมากๆแล้วก็เป็นชื่อดังในนี้โอเคเดี๋ยวเรารีบไปกินข้าวกันก่อนนะคะเพราะว่านี่ 11 โมงแล้วหิวข้าวแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ร้านจ้า ถึงแล้วนะคะโรงแรมที่เราอยู่ก็คือโรงแรมไมด้านะคะฉันจะตุยเย่มารุโกะแล้วเพื่อนๆร้อนมากลงจากรถเหมือนซ้อมตกนรกไป นี่จ้าที่โรงแรมมีสระว่ายน้ำ2ที่นะคะซึ่งเราอยู่พูลวิลล่าที่2นะคะเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปกินข้าวกันตรงนี้จ้ะ เลิศเลิศ ซึ่งที่โรงแรมนะคะเขาก็จะมี rafting หรือการล่องแพในแม่น้ำนะอยู่ที่คนละ350 บาทเองทุกคนหรือว่าจะเป็นแบบส่วนตัวก็จะอยู่แค่ 2,000 บาทนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปกันเพราะวันนี้มันร้อนมากๆแล้วคุณโอ๊กอะเหมือนแบบจะ heat stroke อะทุกคนมันดูร้อนแบบมากไม่ไหวเราก็เลยคิดว่าเราจะพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูสระว่ายน้ำกันนิดนึงนะคะว่าสระว่ายน้ำที่เนี่ยมันน่าว่ายมากเพราะว่าเมื่อกี้แอบดูมาแล้วคือตอนจองนั่นแหละก็ดูมาแล้วว่ามันแบบสระว่ายน้ำใหญ่นะก็เลยจองที่นี่นะคะ น่าว่ายมากเดี๋ยวจะมาว่ายตอนแบบเย็นๆนะ ที่เล่นทรายให้เด็กๆนะคะหรือจะเป็นโต๊ะปิงปองนะคะแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยตรงนี้ ถึงห้องแล้วนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เราอยู่ที่วิลล่า2ตรงนี้ก็จะเป็นมินิบาร์แล้วก็ที่นั่งใส่รองเท้านะฮะ ห้องเราก็คือชิลมากบรรยากาศน่านอนสุดๆ เตียงใหญ่นะคะ แล้วก็มีโต๊ะแต่งหน้าที่กระจกโคตรใหญ่ถูกใจสิ่งนี้มากๆนะคะ มาดูที่ห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นชักโครกอ่างอาบน้ำซึ่งเราก็จะมี shower ในอ่างอาบน้ำแบบนี้นะ แล้วก็มีอันนี้ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ นี่ทุกคนอันนี้ก็คือสระน้ำส่วนตัวนะคะ ซึ่งมีจากุซซี่ตรงนู้นเดี๋ยวต้องหาวิธีเปิดก่อนยังเปิดไม่เป็นนะจ๊ะ ก็จะมีเบาะนะคะ ซึ่งยังไม่มีใครมาปูให้เลย เดี๋ยวต้องให้เขามาปูให้ก่อนนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ถ่ายรูปคุณโอ๊คถ่ายได้ปังมากคนนี้ให้ดูวิวบรรยากาศพูลวิลล่าของเราอ่ะมันไม่ได้ติดแม่น้ำนะคะ แต่ว่าโซนเต็นท์อ่ะจะติดแม่น้ำนี่เป็นโซนเต็นท์แบบมีแอร์ทุกคน เต็นท์แบบใหญ่มาก ส่วนร้านอาหารนะที่เราจะกินข้าวกันในเย็นนี้ แต่เดี๋ยวเราจะกลับมาประมาณทุ่มหนึ่งนะวิวคือปังมากนะคะเดี๋ยวจะมากินตอนทุ่มหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันก่อนรอบหนึ่งนะจ๊ะเจอกันตอนทุ่มหนึ่งค่ะ เมื่อกี้ว่ายน้ำที่พูลวิลล่าเสร็จแล้วนะคะเราก็กำลังจะลงไปที่ร้านอาหารร้านเดิม ไปเลยค่ะ
เว้ย
นี่จ้า ดูน้ำดิ ไหลอย่างเร็ว คนแบบ นี่คืออาหารประจำชีวิตคุณโอ๊กนะคะ ของทอดไส้กรอกเฟรนช์ฟรายนะคะ หมูสามชั้นทอด ซึ่งหมูสามชั้นทอดน่ากินมาก กินคู่กับไวน์เข้ากันไหมเอ่ย ส่วน Tabbii.K กินพีน่าคอลาด้านะคะ1แก้วนะคะ กับไวน์เข้ากันไหมคุณโอ๊ก
ผมกินเบียร์เข้าอยู่แล้ว
Good morning ค่ะทุกคนตื่นแล้วนะคะ เรากำลังจะพาทุกคนไปกินครัวคุณลุงช่องสะเดานะคะ ร้านนี้เป็นร้านเด็ดเกี่ยวกับพวกอาหารป่าใช่ไหมคุณโอ๊ค
ใช่ครับแล้วก็
อาหารป่าแล้วก็เป็นแบบอาหารคนกาญก็ค่อนข้างเผ็ดและแซ่บนะคะ ซึ่งก็จะห่างจากโรงแรมประมาณ 11 กิโลหรือ 16 นาทีนะอ่ะโอเคจ้า เดี๋ยวกินข้าวนะจ๊ะ นี่จ้าร้านอาหารคุณลุงนะคะ วิวบรรยากาศร้านนี้คือดีมากทุกคนให้ดู จึ้งมาก เมนูอ่ะ คือเป็นอาหารแบบกินง่ายๆ แบบอาหารไทยแหละเนาะ
ใช่แล้วก็มีอาหารป่ามาบ้าง
ใช่มีอาหารป่าเราลองแกงป่าปลาคัง
แกงป่ามัน
อุ้ยปลามันน่ากินมากเลยนะ
แกงป่ามัน
อร่อยใช่ไหม
อร่อย ปลาคังดีมาก
เขาบอกปลาคังที่นี่สดทุกวัน งาม หวานมาก
อร่อยที
ปลาเนื้อแน่นมากจานนี้นะคะจะเป็นผักหวานนะฮะหมูสามชั้นทอดน้ำปลาทุกคน
น่ากินโคตร
อู้น่ากินมาก หน้าตาผักหวานคล้ายๆตำลึงนะคะ
รสชาติแบบ
แต่จะเหนียวน้อยกว่าตำลึงนิดนึง กระพงทอดน้ำปลาแล้วก็เอ๊ะกระพงอ่ะ มันเป็นกระพงราดพริกแต่ว่าแทบอะแยกพริกมานะคะ โอเคสำหรับใครที่มาน้ำตกเอราวัณหรือเขื่อนศรีนครินทร์นะคะร้านครัวคุณลุงใช่ไหมคุณโอ๊ค
ใช่มันอยู่ระหว่างทาง
แต่ว่าใน Google จะชื่อว่าครัวคุณลุงช่องสะเดานะคะก็แวะมาได้นะคะอาหารป่าจัดจ้านแล้วก็อาหารอร่อยทุกเมนูเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ได้ล่องหรือเปล่านะหลังจากพักผ่อนนะคะก็คือแต่งหน้าเรียบร้อยนะคะเตรียมจะไปล่องแพจ้า หน้าไหม้แล้วนะจ๊ะ ไหม้ ถึงแล้วค่ะแพที่เราจะล่องนะคะล่องแพแบบใหม่แบบสับมีร่มส่วนตัว <laughs> ลงไปด้วยนะจ๊ะ
ดีนะไม่เอาไอ้พัดลมจิ๋วมาด้วย
ตอนแรกจะพัดลมจิ๋วด้วยบอกร้อนไม่ไหวแล้ว
ฝรั่งงงอ่ะ
ฝรั่งงงจริง พี่เขาบอกว่าสามารถลงเล่นน้ำแล้วก็คือลอยตามแพไปได้นะคะแต่ห้ามเกาะแพแทบคิดว่าแทบนั่งชมวิวดีกว่าถ้าเกิดเกาะแพก็คือจะบังคับแพยากคุณโอ๊ค ว่าน้ำเนี่ยพี่ก็บอกว่าตื้นสุดก็คือ3 เมตรนะคะแต่ว่าลึกสุดก็คือไม่รู้เท่าไหร่บรรยากาศก็คือดีมากให้ feel นั่งเรือกอนโดล่ามากมีร่มอะไรเงี้ย
ใช่
ตอนนี้นะคะก็คือเปลี่ยนชุดแล้วก็มาลงสระว่ายน้ำที่พูลวิลล่านะคะเหนื่อยมากเมื่อกี้คือร้อนแบบสุดๆถ้าไม่เอาร่มไปก็คือแบบหน้าไหม้เอาร่มไปได้เพราะลูกค้าส่วนใหญ่คนไทยถ้าเป็นคนไทยอ่ะเขาก็จะเอาร่มไปกันอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้ไปก็ได้เพื่อนใหม่นะคะเป็นคนเนเธอร์แลนด์2คนเป็นผู้หญิง Good morning ค่ะทุกคนตื่นแล้วนะคะวันนี้ตื่นเช้ามาเพราะคุณโอ๊คอยากกินข้าวเช้านะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า มีข้าวเช้าอะไรบ้าง มีไข่ดาว กินหมูปิ้งดีกว่า นี่
ฮะ
ได้ค่ะ แล้วก็มีอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ
อันนี้เป็นเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋น อาหารคือเยอะมากนะคะนี่ หมูปิ้งคืออร่อยมาก คุณโอ๊คทำฮอทดอกนะคะสภาพตื่นเช้าหน้าไม่ไหวเลย โอเคตอนนี้นะคะก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมกลับกรุงเทพกันนะจ๊ะ คุณโอ๊คกินไวตั้งแต่หัววันเลยเหรอ
ฮะของเหลือของคุณ Tabbii เมื่อคืนครับ
กินไปครึ่งขวดเท่านั้นนะคะไม่ถึงครึ่งขวดด้วยเหนื่อย
ง่วงอ่ะ
ง่วงอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศเช้านี้ก่อนนะคะดีมากสำหรับคนชอบแดดนะคะแต่ว่าสำหรับ Tabbii.K ก็คือ พักก่อนโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แทบด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะเหนื่อยมากเลยบ๊ายบาย